ตอนนี้กำลังจะไปเข้าไปรับกันตานะคะ ไปฉีดวัคซีนสิบเดือนกันค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว แม่จ๋า จะไปไหนคะลูก ไปฉีดวัคซีนสิบเดือนนะคะวันนี้ แต่ขอดูหน้าคนจะโดนฉีดยาหน่อยค่ะ มอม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  มอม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  ฮันนี่ ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง ไปฉีดวัคซีนวัคซีนวัคซีนตบมือแปะแปะแปะตบมือแปะแปะแปะ ตบมือแปะแปะแปะเรียกแพะเข้ามาอุ้ยไม่ทำเหรอมาตบมือตบมือตบมือเลยค่ะ จุบด้วย จุบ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 ด้วย จุบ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 ด้วย ได้ ถึงร้านตาหมอแล้วค่ะ รอคิวนะคะ รอคิวนะคะ แม่น่าดูเป็นกังวลจังเลยลูก กังวลหรือเปล่าเนี่ย กังวลหรือเปล่าเนี่ย ดึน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  ดูหมาห้องห้อง เป็นไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ ร้องไห้ไหมคะ แล้วร้องไห้ไหมลูก ไม่ร้องเลยค่ะ <laughs> ไม่อะไรทั้งนั้นเลยค่ะ หน้าแบบนี้เลยค่ะ ใช่ไหม หน้าแบบนี้เลยใช่ไหมลูก อึ้งอยู่ค่ะ อึ้งอยู่ <laughs> ว่าอย่ามายุ่งกับหนูนะมาม่า คนกำลังเก็บก้นอยู่เลย ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ มีเด็กมาอ้อนหนึ่งคน ตาหลับแล้วค่ะ หลับสนิทเลย ก็เลยนะคะ Morning <laughs> วันนี้เรามาตลาดเช้านะคะคุณผู้ชมกันตาก็มาด้วยวันนี้กันตาตื่นเช้ามากเลย ตอนนี้ประมาณอ่า หกโมง สามสิบห้า กันตามาเที่ยวตลาดค่ะวู้ แต่ว่ากันตาไม่ลงนะ เฮ้ยอันนี้แต่งตัวน่ารักน่ารักน่ารักบรรยากาศเย็นๆสักหน่อยเพราะเมื่อคืนฝนตกนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายอายุหวานได้ยิ้มหวานโอ้ยไม่เห็น ยิ้มหวาน อะไรตก อุ้ยจุ๊บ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  โอ้จุ๊บจุ๊บตก อืมบรรยากาศ บรรยากาศตลาดเช้าของเรากับฟ้าครึมครึม โอ้กินนมขวดใหญ่เลยเหรอ กินนมเปรี้ยวเหรอ ของมาม่านะคะอันนี้ ใน ใน ในในใน ในอุ้ยกล้วย คุณตาขายกล้วย ใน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  เฉย โดนแย่งโอ้อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ใช่ของเด็กเล่นด้วยเนอะ เออถ่ายวิดีโอให้หน่อย พอเลย เอาไป
ไปจ้า ดูค่ะ
เดินไปค่ะจะได้ของของ
หลวงเดินไปเนี่ยนะ ตาตา เราต้องอยู่ในกล้องนิ่งที่สุดนะคะทุกคน
โอเค มาแล้วเพียง
ดาดา ขออนุญาตซูมสักหนึ่งกลุ่มนะคะ ดาตาคะ แหม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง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  ดูอ้าวขาน้องเป็นไรเนี่ย อ๋อ ไปค่ะมาค่ะเดินไปนะคะ เหมือนเดินชายหาดนี่นะคะทะเล นี่
ทะเลอยู่บ้านใช่ไหม
ทะเลชายหาด วิวทิวทัศน์นะคะบ้านเราวิวทิวทัศน์ สวยมากอะ บ๊ายบาย
วันนี้เราทำอะไรกันคะกิจกรรมตอนเย็น
เรานะคะก็กินหมูกระทะกันตอนเย็นแล้วก็ตามไปขี่รถเล่นแล้วก็เจเจก็อุ้มน้อง
เรากินรอบ ต่อไป
ของเจเจ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย
ที่บ้านไป
ตอนดูอะไรนะกินหมูกระทะใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะกันตาไปดูเลยค่ะ
เดิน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  นี่นะคะที่บ้านเรากำลังกินหมูกระทะ อาม่าอาโกอาโก ย่าพี่แออุ่นเจเจนั่นเอง แค่นั้นนะ อร่อยไหมคะ โอเค อร่อยไหมคะ ไม่น่าจะอร่อย
มาตอบให้ดูเลย อะไรคะ
ดูเสื้อเปื้อนเด็กเด็กวิ่งเด็กซน อันนี้นี่ก็อะไรเนี่ย
ใช่เหรอ ให้ป้า ให้ป้าอุ้มมา ไปไหม ไม่ได้ ปิดรถเด็กไม่ได้ โอเค นี่ของหนูอยู่นี่ ของหนูอยู่นี่
นี่ของกันตานี่ ลูก
ยิ้มหวานกันแล้ว ยิ้มหวานกันแล้วทำไมหน้ามุ้ยจังเลย บายบาย บายบายค่ะ บายบายค่ะ ดึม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  บาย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  คุณนายท้องป่อง เดอะใส่ก่อนนิดนอนนิดนอน บุนบุน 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 อาบ้าต้องทำที่นั่งเด็กให้ร้องแล้วเหรอ บุนบุน
หมอบเลย
บุนบุน
ตอนนี้เรากำลังจะตัดผมให้คนนี้นะคะ ตื่นเต้นไหมคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้าง <laughs> น้อง รู้สึกยังไงบ้าง กลัวแหว่งใช่ไหม
แหว่งแน่
ไม่แหว่งหรอกทรงนักเรียนเลย ทรงนักเรียนตัดเป็นไหมเฮีย
ไม่
<laughs> ตัดทรงอื่น
ตัดทรงอะไรดีตัดรอๆดีกว่านะ
skinhead เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นไงนะครับท่านผู้ชม คนนี้กันตา คนนี้กันตา
อยู่นิ่งๆด้วยนะ
ดูนะคะ หน้าของคนโดนตัดผมนะคะ ไหนลองยิ้มให้หน่อยกล้องหน่อยค่ะ <laughs> หน้ามู่จังเลยค่ะ หน้ามู่เหมือนกันตาเลย
ดูมอง ดูมันใช้สายตามอง ดูมันใช้สายตามอง นิ่งนิ่ง
สั่งช่าง
แต่ว่าต้องตัดหน่อยๆนะ
โอเค
ไม่ยากไม่ยาก
ข้างหน้าเหลือไว้ให้หนูหน่อยนะ สั่งช่างสั่งช่างสักหน่อย
ข้างหน้าใช่
อะไรนะ
ตรงข้างหน้า
อ๋อ ข้างหน้าก็ต้องเหลือไว้นิดหนึ่งแหละทรงนักเรียน
น่ารักนะน้องเนาะ น้องกันตาเนาะ หัวเราะอะไรคะท่านผู้ชม ข้างหน้ามันเยอะเกินนะ
เห็นไหมมันต้องเยอะเกินเห็นไหมเป็นหนุ่มไหม
ก็เฮียบอกว่าให้ไว้ข้างหน้าเนาะก็ไว้ให้
เอาอย่างนี้ไหม
เอาไหม
ข้างข้างนี้
หันข้างหันข้างดูนี่อ่ะเห็นไหมไว้ข้างหน้าเห็นไหมเอาไหมไว้ตรงนี้
มันเยอะเกินใช่ไหม
มันขาดเหลือ โอ้ยป้า
นี่เลี้ยวข้างหน้าอีกนิดนึงนี่ตรงนี้
นี่แหละ
หัวเราะอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าพี่เต๋อ
นี่นะคะ เจออีกหนึ่งคนแล้วนะคะ เจออีกหนึ่งคนแล้วนะคะ เอาทรงนี้เลยนะคะ เอาทรงเดียวกันกับเฮียเนาะ สวยแน่นอนไม่ต้องกังวล
ทรงเดียวกันกับเฮียเลยนะ
เนี่ยทรงเนี้ยเนาะ
ช้างไก่
เอาทรงนี้เลยนะ
มา
เอา